สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีน วันนี้เราซือจะยังอยู่ในบทที่ 4 อยู่นะคะ เป็นบทต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เหล่าซือจะมีอะไรมาสอน ก่อนที่เราจะไปเรียนหัวข้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์หน้า 30 กันก่อนเลยค่ะ เจีย เจีย บ้าน ครอบครัว โข โข ปาก คน เป็นคำลักษณะนาม เหริน เหริน คน เหอ เหอ และ ต่อไปทบทวนประโยคอีกสัก2ประโยคนะคะเด็กๆ ประโยคคำถามของบทนี้ก็คือ你家有几口人？你家有几口人？ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน คำตอบก็จะใช้รูปแบบประโยคแบบนี้นะคะ我家有四口人。我家有四口人。ครอบครัวฉันมีสมาชิก4คนแบบนี้นะคะ ถ้าครอบครัวนักเรียนมี3คนก็ตัดเลข4ออกแล้วเปลี่ยนเป็นเลข3แทนจำเลข1ถึง10ได้อยู่ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้ก็ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขนะคะ สมาชิกจำนวนสมาชิกในครอบครัวของตัวเองได้เลย สมมติบ้านเรามี3คนใช่ไหมคะ ก็จะเป็น我家有三口人ตัดเลข4ทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นเลข3三หรือถ้ามี5คนเลข5ก็คืออู我家有五口人แบบนี้นะคะ วันนี้เราซื้อจะสอนหน้า31ก่อนนะคะ หน้า31นักเรียนดูด้านบนหนีเมินจูเต้ามาเด็กๆรู้ไหมว่า เกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จำนวนประชากรนั่นเอง เขาบอกว่าประเทศจีนน่ะเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ โดยมีมากกว่า 1,300 ล้านคน ซึ่งมีมากกว่าคนไทยถึง 20 เท่า คนไทยเนี่ยมีเพียงแค่ 67 ล้านคนเท่านั้นเอง แต่คนจีนเนี่ยมีตั้ง 1,300 ล้านคนนะคะ เยอะมากอันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูว่าคนไทยอยู่ฝั่งนี้ไทกัวเหริน ฝั่งนี้จงกัวเหรินแปลว่าคนจีนนะคะ มีเยอะมาก ถ้ามีคนถามเด็กๆว่า ประเทศไหนนะที่มีคนมากที่สุดในโลกเลย เยอะที่สุดเลย นักเรียนต้องตอบว่าประเทศจีนนั่นเองนะคะ ประเทศจีนมีประชากรหรือคนมากที่สุดเลยนะคะ 1,300 ล้านคน ต่อไปมาดูพินอีพินมาประสมเสียงกันเถอะนะคะ วันนี้ประสมเสียงมีทั้งหมด4กรอบนะคะ นักเรียนดูกรอบที่1ก่อน พร้อมแล้วอ่านพร้อมเราซื้อได้เลยค่ะ จีสระเอีย จีเอีย เจีย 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 เคสระโอ เคโอ โค โค โข โข โค 日สระเอิน日เอินเรินเรินเหรินเหรินเรินเฮสระเอเฮเอเฮ เฮ เหอ เหอเฮอ ต่อไปนักเรียนดูที่หน้า32เลยนะคะมีทั้งหมด2หัวข้อ มาดูหัวข้อด้านบนก่อนนะคะขั้วจานขยายคำขยายคำก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะมีคำศัพท์หนึ่งคำขยายเป็นวลีสั้นๆวลีสั้นๆจนเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีคำศัพท์อะไรที่สามารถขยายเป็นคำไหนได้บ้างนะคะพร้อมนะคะคำที่หนึ่งเหรินเหรินคำเดียวแปลว่าคนหรือบุคคลคนก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะเด็กๆเราเป็นคนใช่ไหมคะเหรินแปลว่าคน ต่อไปขยายเป็นโคเหริน โคเหรินโคเหรินรวมกันเป็นคำลักษณะนามแปลว่าคน แปลว่าคนนะคะเด็กๆแต่ไม่ใช่เป็นบุคคลเหมือนคนเรายืนอยู่หนึ่งคนอย่างนี้ไม่ใช่นะคะโคเหรินเป็นคำลักษณะนามก็คือสมมติมีคนถามนักเรียนว่าบ้านเธอมีจำนวนกี่คน เป็นคำลักษณะนามของสมาชิกในครอบครัวนะคะมี3คนอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็เติมเลข3เข้าไปได้สั้นโคเหริน มี1คนอี้โคเหรินแบบนี้นะคะเป็นคำลักษณะนามต้องใช้คู่กันเสมอโคเหรินเป็นคำลักษณะนามของบุคคลในครอบครัว ต่อไปเติมจีเข้าไปจีโคเหริน จีแปลว่ากี่นะคะจีโคเหรินก็แปลว่ากี่คน ต่อไปโย จีโคเหรินเพิ่มโยเข้าไปนะคะโยแปลว่ามีกี่คน สุดท้าย你家有几口人你แปลว่าเธอเจียแปลว่าบ้านนะคะบ้านของเธอหรือครอบครัวของเธอมีสมาชิกกี่คน กรอบนี้เขาแปลได้ว่าคน แปลว่าบุคคลธรรมดาต่อไปโคเหรินก็แปลว่าคนเหมือนกันแต่เป็นสมาชิกในครอบครัวจีโคเหรินกี่คน โยจีโคเหรินมีกี่คน你家有几口人ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คนนี่เป็นการขยายคำศัพท์ของภาษาจีนนะคะต่อไปดูกรอบที่2ยังคล้ายๆกันอยู่นะคะกรอบแรกเป็นคำถามกรอบที่2เป็นคำตอบ คำที่1เหรินเหรินเหมือนเดิมเหรินก็แปลว่าคนหรือบุคคลนั่นเองนะคะต่อไป โคเหริน โคเหรินก็แปลว่าคนแต่เป็นคำลักษณะนาม ซื่อโคเหรินเติมซื่อเข้าไปที่เป็นตัวเลขนะคะซื่อแปลว่าเลข4ซื่อโคเหรินก็แปลว่า4คน有四口人มี4คน我家有四口人ครอบครัวฉันมีสมาชิก4คน เห็นไหมคะขยายได้เป็นคนเป็นบุคคลนะคะแล้วก็คน4คนมี4คนครอบครัวฉันมีสมาชิก4คน อันนี้คือการขยายคำศัพท์ของบทนี้นะคะ ต่อไป หมวดคำอักษรจีนนะคะ หมวดคำอักษรจีนของวันนี้มีทั้งหมด 3 หมวดนะคะ นักเรียนดูหมวดที่ 1 กันเลย ตั้นเหรินผัง หมวดนี้จะเกี่ยวข้องกับคนนะคะ เขาบอกว่าภาษาจีนตัวไหนที่มีตัวนี้อยู่ด้วยจะเกี่ยวข้องกับคน ยกตัวอย่างเช่นหนีที่แปลว่าเธอ เมินแปลว่าพวก หนีแปลว่าเธอ เมินแปลว่าพวก เห็นไหมคะ ล้วนเกี่ยวข้องกับคนทั้งนั้นเลย หนีที่แปลว่าเธอก็เป็นบุคคลใช่ไหมคะ เมินแปลว่าพวก เหมือนคนหลายๆคนก็ยังเป็นบุคคลอยู่ ต่อไปที่2เหยียนจื้อผัง เขาบอกถ้ามีตัวนี้ผสมอยู่คำศัพท์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับภาษานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเสี่ย เสี่ยที่แปลว่าขอบคุณ เวลาเราจะขอบคุณใครนะคะ เนี่ยเราก็ต้องใช้ภาษาอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆเสี่ยเกี่ยวข้องกับภาษา ต่อไปช่วงเหรินผัง ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับเส้นทางถนนหนทาง บทเรียนเรามีคำว่าเหิน เหิน เหินจะเป็นคำศัพท์เดิมนะคะ ที่เคยเรียนมาแล้ว อันนี้เขายกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เหินช่วงเหรินผังที่เกี่ยวข้องกับเส้นทาง เดินไปต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาวแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูที่หน้า 24 นะคะ 24 หัวข้อด้านล่าง หัวข้อที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำก็คือเลือกคำจากปีกของผึ้ง 5 ตัวนี้นะคะ มีผึ้งอยู่ 5 ตัวและมีภาษาจีนนะคะ แล้วก็มีประโยค แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะคะ มีคำศัพท์ที่หายไป มีคำศัพท์ที่หายไป เดี๋ยวเราซื้อจะช่วยแปลให้นะคะ แต่ข้อ 1 เราซื้อจะพาเด็กๆทำก่อน แต่ว่าข้อ 2 3 4 5 เราซื้อจะช่วยแปลให้นักเรียนต้องดูเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละคำก่อน ใครจะจดไว้ใช้ดินสอจดก็ได้นะคะ ในตัวของผึ้ง ตัวที่ 1 คือซื่อ ซื่อแปลว่าเลข 4 ถ้านักเรียนจดตามเราซื้อนะคะ ก็จะทำได้ทุกข้อเลย ซื่อแปลว่าเลข 4 ต่อไปที่ 2 ซุย ซุยแปลว่าขวบ เป็นการบอกอายุนั่นเองมีคำศัพท์เดิมด้วยนะคะ เป็นการทบทวน ไม่ใช่เฉพาะของคำศัพท์บทนี้นะคะ ของบทที่ผ่านมาก็สามารถเอามาทำให้เด็กๆฝึกฝนกันได้นะคะ ซุยแปลว่าขวบ ต่อไป เก้อเก๋อ เก้อเก๋อพี่ชาย ต่อไป โย มี ต่อไปสุดท้าย มา ไหม ที่เป็นคำถามนะคะ นักเรียนไหม เลข 4 ขวบ พี่ชาย มี ไหม เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อนะคะ ข้อ 1 เราซื้อจะพาทำก่อนนะคะ พร้อมนะคะ ข้อ 1 หนีจี จุดจุดจุด เธอ กี่ เอ๊ะประโยคไหนที่เราควรจะใช้หนีจีจุดๆเธอกี่เขาจะถามเกี่ยวกับอะไรถ้าเกี่ยวกับตัวเรา อันนี้เราซื้อยังแปลไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้เติมคำข้างหลังว่าเขาจะถามถึงอะไรนักเรียนว่าเธอกี่จุดๆเธอกี่จุดๆมีเลข4ขวบ พี่ชาย มีไหม เด็กๆพอจะ นึกออกไหมคะเธอกี่ก็ต้องเป็นคำว่าซุยใช่ไหมคะขวบหนีจีซุยเธอกี่ขวบหรือเธออายุกี่ขวบนั่นเองนักเรียนก็เติมคำว่าซุยเข้าไปตรงนี้ได้เลย นักเรียนก็วงกลมทิ้งไปนะคะซุยแล้วก็เอามาเติมตรงนี้หนีจีซุยเธอกี่ขวบหรือเธออายุกี่ขวบเธออายุกี่ปีนะคะ ต่อไปข้อที่2นักเรียนเลือกเองนะคะเราซื้อจะช่วยแปลให้เฉยๆนะคะข้อที่2วอจุดจุดจุดเม่ยเมยวอจุดจุดจุดเม่ยเมย ฉันจุดจุดจุดน้องสาว ฉันจุดจุดจุดน้องสาวฉันอะไรน้องสาวดีนะเมื่อสักครู่นี้เราซื้อพานักเรียนแปลไปแล้วใครจดไว้ก็จะทำได้นะคะ ใครยังไม่ได้จดนักเรียนลองย้อนกลับไปดูซิว่าคำแต่ละคำนี้แปลว่าอะไรเราเลือกมาเติมลงตรงนี้นะคะฉันจุดจุดจุดน้องสาว เราซื้อไปเร็วเลยนะคะใครไม่ทันเด็กๆหยุดไว้ก่อนแล้วเขียนก่อนได้นะคะข้อ3หนีห่าวจุดจุดจุดเอ๊ะ มี question mark แสดงว่าเป็นประโยคคำถามหนีห่าวธรรมดาเนี่ยแปลว่าสวัสดี แต่ถ้ามันมี question mark แสดงว่ามันไม่ใช่สวัสดีที่เป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นคำทักทายต้องเป็นคำถามแน่ๆเลยเราซื้อใบให้ว่าอยู่ในบทที่1นักเรียนลองเปิดไปดูบทสนทนาที่1สิบทที่1สิคะว่าหนีห่าวจุดๆจะแปลว่าอะไรเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบนั่นเอง ต่อไปข้อ4วอเจียโยจุดๆโคเหริน บ้านฉันมีสมาชิกจุดๆคนโอ้ข้อนี้ง่ายมากเลยบ้านฉันมีสมาชิกจุดๆคน เลือกคำไหนดี ข้อสุดท้ายข้อ5นะคะวอเหมยโยจุดๆฉันไม่มีจุดๆฉันไม่มีจุดๆไม่มีอะไรนักเรียนสามารถเลือกดูเองได้เลยนะคะ ต่อไปเราซึ่งสั่งงานหน้าที่25ข้อด้านบนข้อเดียวนะคะข้อที่4ให้นักเรียนนับจำนวนขีดและเขียนหมวดคำของอักษรจีนอาจจะเคยทำไปบ้างแล้วนะคะในบทที่ผ่านมานับจำนวนขีดก็คือคำว่าเจียที่แปลว่าบ้านเนี่ยมีกี่ขีดให้เขียนลงตรงนี้ส่วนช่องนี้เขาให้เขียนหมวดคำคำว่าเจียบ้านหรือครอบครัวเนี่ย หมวดคำมาจากอะไรเดี๋ยวเราซื้อพาทำ1ข้อนะคะ คำว่าเจียบ้านหรือครอบครัวหมวดคำมาจากส่วนด้านบนนี้นะคะตัวบอกความหมายก็คือตัวที่แปลว่าหลังคานั่นเองแล้วคำว่าเจียที่เขามีให้เราเนี่ยมีกี่ขีดไหนลองนับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด 10 ขีดนะคะ เด็กๆเจียแปลว่าบ้านมีทั้งหมด 10 ขีด ส่วนข้ออื่นๆนักเรียนสามารถหาได้เองเลยนะคะ ต่อไปหน้า 30 นะคะ หน้านี้โจทย์บอกว่าครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน วาดภาพแล้วเขียนกันเถอะ อันดับแรกง่ายๆเลยให้นักเรียนวาดภาพจำนวนสมาชิกในครอบครัว บ้านเรามี 3 คนก็วาดคน 3 คนนะคะ ถ้ามี 4 ก็วาด 4 มี 5 ก็วาด 5 จากนั้นระบายสีนะคะ แล้วนักเรียนเขียนประโยคตรงนี้เป็นภาษาจีนว่าบ้านฉันหรือครอบครัวฉันมีสมาชิกจุดๆๆคนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อให้ดูตัวอย่างนะคะ สมมติในภาพนะคะ ครอบครัวมีสมาชิก 4 คน ก็วาดภาพ 4 คนนี้นะคะ แล้วก็ระบายสี แล้วก็เขียนว่า我家有四口人แปลว่าครอบครัวฉันมีสมาชิก 4 คน เราซื้อทำสีแดงไว้ตรงเลข 4 แล้วนะคะ ถ้านักเรียนวาดแค่ 3 คนต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 3 ภาษาจีน เข้าใจไหมคะ ถ้าวาด 5 คนตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 5 ภาษาจีนนะคะ ตัวสีแดงที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไว้ นักเรียนไม่ต้องขีดเส้นใต้เหมือนเราซื้อนะคะ นักเรียนแค่เปลี่ยนนะคะ ตามจำนวน สมมตินักเรียนวาดรูป4คนนี้ เหมือนกันเลยเหมือนของเราซื้อเลยก็เขียนประโยคนี้เหมือนของเราซื้อทั้งหมดเลย ไม่ต้องแก้เลขนะคะ อันนี้แปลว่าเลข4นะคะซื่อเลข4ภาษาจีน ถ้ามี3คนก็แก้เลขตรงนี้เป็นเลข3มี1ก็เป็นเลข1มี2เลข2หมดเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนว่ามีกี่คนหน้านี้มี5คะแนนนะคะ หน้านี้นะคะวาดรูปสมาชิกในครอบครัวพร้อมระบายสีจากนั้นเขียนประโยคภาษาจีนนะคะ เราซื้ออธิบายให้หมดแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมทำงานมาส่งเราซื้อนะคะ เด็กๆพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียนบ๊ายบาย